สวัสดีครับ พบกับผม Kasiti Panthanom จาก This Trainer นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจะอยู่ที่ตัว Moodle นะครับผมเพราะว่ามีคำถามจากลูกค้านะครับผมที่สอบถามมาว่า how to หรือมีวิธีการไหนไหมที่มีการ limit การ login ของ Moodle ต่อ หนึ่ง เครื่องในเวลาเดียวกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าใน หนึ่ง Account เนี่ยจะเราจะมีวิธีการ limit ไหมว่า จะสามารถ login เข้าไปได้เพียงแค่ หนึ่ง เครื่องในเวลาเดียวกัน ถ้ามีเครื่องอื่น login ใน Account เดียวกัน จะหลุดการ connect หรือว่าหลุดตัว session ของตัว Account เดิมออกมาครับ สำหรับการตั้งค่าตรงนี้ง่ายมากครับผม ก็คือเราจะมาปรับค่า concurrent login ครับผม เริ่มต้นนะครับ เราก็จะ login เข้าผ่านตัว Moodle Admin ก่อนนะครับ หรือว่าเราต้องเป็น Administrator นะ ถึงจะเข้าไปตั้งค่าได้ จากนั้นเอามาคลิก Site Administration แล้วก็ search คำสั่งเลยก็ได้ครับผม อ่า search คำว่า concur ครับ อ่า concur C O N C U R นะครับ แล้วก็ search คำสั่งตัวนี้ คุณจะเจอหัวข้อแรกเลยครับ จะอยู่ในหมวด manage authentication นะครับ หรือว่า administration plugin authentication แล้วก็ manage authentication จะมีค่าเขียนว่า limit concurrent login นะครับ ค่าเริ่มต้นปรับเป็น no นะครับ โดยเขาจะเขียนคำอธิบายไว้ครับว่า ถ้าเกิดค่าเริ่มต้นเนี่ยเป็น no ก็คือโปรแกรมไม่สนใจนะครับ ก็หลายๆหลาย ๆ เครื่องก็สามารถ login โดย user เดียวกันได้ แต่ถ้าเกิดมีการปรับนะครับ ก็คือ session ล่าสุดจะไปแทนที่ session เดิม session เดิมจะถือว่าโดน terminate ทันที นั่นแปลว่าถ้าสมมติมีเครื่องใหม่ login เครื่องเก่าที่ทำงานอยู่นะครับก็จะโดน disconnect ออกไปทันทีนะครับ อ่า นี่คือเรื่องของ limit concurrent login นะครับผมอ่ะเริ่มต้นผมอาจจะลองขออนุญาตปรับเป็น หนึ่ง นะครับ อ่า ก็คือ limit แค่ หนึ่ง เครื่องเท่านั้น อ่า จากนั้นผมก็เลื่อนลงมาคลิก save change ครับผม โอเค โอเค เรียบร้อย คุณนี้เห็นว่า change save ขึ้นเรียบร้อย คราวนี้เรามา test กันดูนะครับ อันนี้ผมเปิดด้วย ตัว browser Chrome ผมจะลองไปเปิด option ของ Chrome ผมสร้าง incognito window ก็คือจะเป็นหน้าต่างที่คนละ session กับหน้าต่าง Chrome เดิมนะครับ แล้วผมก็อาจจะลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับ อ่า อันนี้คือ incognito window สองหน้าต่างนะ แล้วผมก็จะลอง login โดยใช้ account admin ตัวเดียวกัน login เข้าไป โอเค เครื่องอ่า session ล่าสุดก็คือขึ้น โอเค ตอนนี้ login เข้ามาแล้วนะครับผมภายใต้ incognito window แต่คราวนี้กลับมาดูที่หน้าเบราว์เซอร์หน้าเดิมของผมนะครับ ผมก็จะลองไปคลิกเมนูตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เข้าอยู่ในส่วน admin นะครับผมอ่ะผมคลิก Site Administration อีกรอบหนึ่ง จะเห็นว่าโปรแกรมก็จะขึ้นเลยครับว่า your session timeout please log in again นั่นแปลว่า โอเค ถ้าเกิดตัวเบราว์เซอร์หลักของผม login ใหม่ จากนั้นอ่ะเข้ามาที่ Incognito Window ผม refresh หน้าเพจ ก็หลุดเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่คือการตั้งค่าตัว concurrent login นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่มีอยู่แล้วครับผม ก็คืออาจะอยู่ในตัว authentication นะครับ หรือว่าจะ search ผ่าน site admin นะครับ ก็คือจะอยู่ใน concurrent login เราสามารถกำหนดได้ครับว่าจะมีกี่ session ที่รันพร้อมกันนะครับ ส่วนถ้าฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ในเวอร์ชัน Moodle ของ สามจุดห้า นะครับ ขึ้นไปน่าจะมีฟีเจอร์ตัวนี้นะครับในการตั้งค่า แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันเดิมนะครับสำหรับตัว Moodle มีปลั๊กอินเสริมอยู่นะครับ ชื่อว่า Unique Login นะครับ ก็เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันนะครับ ก็คือจะรองรับเวอร์ชันเก่าๆด้วยนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าใน Moodle ของท่านใดที่แบบเป็นเวอร์ชันเก่า แล้วก็ไม่มีตัวการตั้งค่าตัว Concurrent Login นะครับ ก็อาจจะลองไปดาวน์โหลดตัว plugin Unique Login ขึ้นมานะครับ ซึ่งอยู่ในตัว Moodle นะครับ เข้าไปหาได้เลยนะฮะอ่านี่นะครับก็เป็นหัวข้อสั้นๆนะครับของ This Trainer Tip and Trick วันนี้นะครับผม สวัสดีครับ